อ่ะเดี๋ยวนะเริ่มเลย เอาเลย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 
ไปยังไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เป็นไงกันบ้างครับน้องอุ๋มไม่เจอกันนาน
ก็ดีพี่ป๊อป
หืม
นอนอยู่บ้านที่โควิด
โควิดยุ้ยอะเป็นไงกันบ้าง
สบายดีค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านเรียนหนังสือทำข้อสอบนะคะ แล้วก็อัดคลิปไปวนไปค่ะทุกวัน
อ๋อ แล้วได้ออกกันไปไหนบ้างไหม
อะไรนะ
ได้ออกกันไปไหนบ้างไหม
ไม่ได้ไปค่ะ ไกลสุดเซเว่นหน้าบ้านค่ะ
อืมเขาไม่ให้ออกเลยเหรอหรือว่าอะไร
ไกล
ก็ไม่รู้จะออกไปไหนอะมันไม่มีอะไรเปิด
อืมอุ๋มล่ะออกไปไหนบ้างเปล่า
ๆไม่หนูไม่ได้ไปไหนเลย
ได้ข่าวว่าช่วงนี้ซัมซุงจะระบาดไปทั่ว ขายของออนไลน์
ก็สื่อโซเชียล <laughs>
แล้ว อยู่บ้านทำอะไรกันขอให้ทำอะไรกันบ้าง
ก็ อัดคลิปเรียนหนังสือ เหมือนกันเลยกับพี่ยุ้ยสอบ
อืม
แล้วก็โพสต์ขายของ ระบาดมากตอนนี้ซัมซุง
อืม มีมีวันช่วงที่หยุดไปเมื่อสามสี่วันมีลูกค้าโทรมาถาม ว่าช็อปเราเมื่อไหร่จะเปิด ก็บอกว่าดูท่าทางแล้วคงน่าจะยาว มีการมาบอกว่า อยากมาอัปเดตซอฟต์แวร์คิดถึงยุ้ย
อืมประเด็นเนาะอัปเดตซอฟต์แวร์ก็
ใช่
รอกันไปก่อนนะคะช่วงนี้ <laughs> ตอนนี้ยังอัพไม่ได้ค่ะ
แล้วก็
แต่จริงๆถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากอัพจริงๆอ่ะก็ที่บ้านสัญญาณ Wi-Fi แรงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าไฟล์มันไม่ใหญ่เกินไปอ่ะอัพได้นะเลือกช่วงเวลาที่แบบคนไม่ค่อยใช้อ่ะก็ก็สามารถอัพเองได้แก้ขัดไปก่อนแต่ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจจริงๆอ่ะก็รอกดภายหลังไว้แล้วก็รอมาอัพที่ศูนย์ดีกว่า
อืม แล้ว
แล้วศูนย์ service อะไร
อีกอันหนึ่งศูนย์ service ยังเปิดอยู่
อืมศูนย์เซอร์วิส
แต่ว่าศูนย์ service เนี่ยถ้าลูกค้าอยู่ในประกันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดว่า อ่าลูกค้าหมดประกันแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายสองร้อยสิบสี่บาทบวกกับข้อมูลจะหายทั้งหมด อืม
อืม
ของพี่ยุ้ยแล้วอีกอันนึงอะถ้า อันนี้นะถ้าเกิดประกันลูกค้าใกล้จะหมดแล้ว แล้วอยากซ่อมเครื่องเงี้ย
อืม
มันติดโควิดอะ ศูนย์เรามีบริการปะ
มันมีบริการรับส่งเครื่องนะเท่าที่พี่เท่าที่พี่รู้มารู้สึกว่าจะมีนะรับส่งเครื่องหรือว่าจริงๆตอนนี้มันก็จะมีมีศูนย์บริการที่ยังเปิดบริการอยู่ที่อยู่ข้างนอกห้างอ่ะก็จะมีเซ็นอ่าตรงข้ามเซ็นทรัลรัตนาของเราเลยที่หนึ่งแล้วก็จะมีมีนบุรีแล้วก็จะมีแถวสำเพ็งมั้งไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าศูนย์ตรงข้ามตรงข้ามห้างของเราอ่ะเปิดเข้าไปใช้บริการได้แล้วก็เครื่องมีปัญหาก็เข้าไปสอบถามที่นั่นได้ก่อนก็ได้หรือว่าง่ายๆเลยก็เพจเพจของคุณโซป๊อปนะคะ
เออ
<laughs> แนะนำค่ะ
ทรงเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นี่จะบอกว่าตอนนี้ป๊อปกดแชร์แชร์คลิป YouTube เราไปที่ Facebook เดี๋ยวจะลองไปดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง กดแชร์ไปแล้ว อ๋อ แต่พอแชร์เสร็จปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้ามาที่ YouTube
มีผู้ติดตามหนูเห็นแล้วนะ เอฟซี
หึ
ของเราเพิ่มมาหนึ่งคนแล้วนะ
ใครอ่ะ
เอ้า จะใครจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะ
ใครอ่ะ
ใครคะ
พี่บอมไง
หญิงสองหญิงสองเข้ามาดูแล้วยังคะหญิงสอง
อ๋อบอมเหรอ
พี่สองอ่ะพี่สองตอนนี้เขากำลังเครียดอยู่เครียดกับการเดินทาง ตอนนี้รถโดยสารเขาเดินเคอร์ฟิวไปแล้วจ้า
อ้าวทำไมอ่ะ
สุดท้ายไม่ได้กลับบ้านจ้า
ก็คือ
ก็เขาไม่ให้เขาไม่ให้ออกจากบ้านช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่ใช่ไหม
อือหือ่
ใช จริงๆนะถ้าเกิดหนูว่านะถ้าเกิด
อืม
แบบว่าพวกเรานะ ไม่ออกจากบ้านกันเลยเท่าตั้งแต่ที่เขาอะห้ามให้เราหยุดงานหนูว่าป่านนี้นะโลกมันไม่แพร่ไปเรื่อยๆขนาดนี้หรอกป่านนี้ไม่แน่วันที่สิบสองนี้เราอาจจะได้เปิดช็อปแล้วไปเจอหน้าทุกคนแล้วนะคิดถึงร้านแล้วอ่ะ
คงวิกฤตวิกฤตนี้คงอีกยาวอ่ะดูทรงแล้วเราคงจะไม่ได้หน้าไม่ได้เจอหน้าลูกค้ากันอีกยาวๆเพราะว่าเห็นล่าสุดรัฐบาลประกาศถ้ายังไม่ดีขึ้นก็ต้องปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงทำใจรอกันเลยครับ
มันก็ยากนะปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงคนจะออกคือมันจะอยู่บ้านตลอดเลยโดยที่ไม่ออกไปไหนเลยอ่ะมันก็ยากอ่ะ
ก็
ข้าวต้องออกไปซื้อไหมหรือว่ายังไง
ที่คิดเอาไว้น่าจะเปิดเป็นช่วงเวลาสมมติบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นอะไรประมาณเนี้ยให้ทุกคนรีบออกไปจัดซื้อข้าวของใช้มาเตรียมตุนเตรียมทำอาหารกันไว้หลังจากนั้นก็จะให้ปิดร้านไม่ให้อะไรพวกนี้อาจจะเปิดเป็นสองช่วงเวลาเพื่อกำเพื่อกำชับให้มากขึ้นอะไรพวกเนี้ย
อันนี้ถ้าเกิดว่าว่ามี
ดูดีเหมือนเป็นแบบรัฐบาลเลย
ว่าว่ามีคำถามอะไรเข้ามาเราจะรู้ได้ยังไง
เนี่ยตอนนี้ป๊อปเข้าช่องของ White Balance อยู่ ซึ่งถ้าเกิดมีใครพิมพ์คำถามอะไรมาพวกนี้มันจะเด้งขึ้นเลย ในตัวไลฟ์สดอ่ะ
มีคนดูบ้างไหม
อ้าว
ตอนนี้มีดูอยู่สองคนนะฮะใครได้ยินไหมเอ่ย
น่าจะไม่สองตัวที่สอง
ใครเข้ามาดูแล้ว ใครเข้ามาดูรายงานตัวหน่อยนะฮะตอนนี้มีอยู่เข้ามาแล้ว
เยอะมากเลยมีสองพันคน
ผมทักทายหน่อยดิ ทักทายลูกคนทักทายคนดูหน่อย
ใครอ่ะ คุณคุณแม่คุณลูกแน่เลย ใช่ไหม
ไม่แน่ใจตอนนี้เข้ามาละสี่คน
สวัสดีทั้งสี่คนค่ะ
จริงๆน่าจะมีระบบให้เราแบบสามารถดูได้เลยเนาะจากตรงเนี้ยว่าใครเข้ามาแล้วก็
ใช
แบบดูดูพิมพ์โต้ตอบอะไรกันได้เลยอย่างเงี้ย
่ เครื่องใครมีปัญหาถามได้นะถามในไลน์ได้นะคะ
ได้
ไม่ถ้าเกิดดูสองจอมันจะขึ้น อยู่แต่ถ้าอันเนี้ยของยุ้ยดูจอเดียวใช่ไหมล่ะ ในมือถือไงมันก็เลยไม่ไม่
หรือว่า
ไม่ขึ้น
ตอนนี้ใครอยากได้มือถือใหม่ แล้วไม่ได้ออกจากบ้าน ทักเข้ามาในเพจได้เลยนะ โปรลดเยอะแยะเลยอ่ะลดทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหูฟังโทรศัพท์ ทุกรุ่นเลย
อยากได้ใหม่จังเลยอ่ะแต่เสียดาย เอส แปด ยังใช้งานได้ดีอยู่เลยอ่ะ ทนทน
พี่ยุ้ยตักตาตอนนี้มันลดมากมันลดเยอะอยู่นะ
<laughs> ไม่เสื่อมเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
แต่ก็จริงๆช่วงนี้มันก็ถือว่าลดเยอะนะถ้าใครซื้อช่วงนี้มันก็ถือว่ากำไรอยู่ไง
ใช
พอ่มาได้ส่วนลด
ใครที่เข้ามาดูแล้วอยากได้โทรศัพท์นะบอกเลยเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์บริการดีมาก
ไม่ค่อยขาย
เรามีบริการโอนย้ายข้อมูลให้ลูกค้าไหมคะเวลาถ้าลูกค้าซื้อของแล้ว
มีสิครับ
อ๋อ ช่วงนี้
โดยโดยใครคะซีซ่า
ก็แต่เดี๋ยวจะโยนไปให้ทางจี
ซีซ่าจะบริการถึงบ้านไหม
ซี จี ซี เป็นคนย้ายให้กับทางเสร็จ
บริการถึงบ้านไหม
สวัสดีครับมีคนทักทายเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีครับได้ยินชัดไหมครับถ้าได้ยินชัดกดหนึ่งให้หน่อยครับ ได้ยินชัดไหมเอ่ย ถ้าได้ยินชัดกดหนึ่งหน่อยนะ วันนี้อยากสอบถามเรื่องปัญหาอะไรพิมพ์มาได้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ช่วยกันตอบวันนี้มา standby รอตอบคำถามให้กับคุณลูกค้าหลายๆคน ได้ยินชัดด้วยกดหนึ่งมาแล้ว สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
อืม
กล่าวทักทายน้องอุ่มน้องยุ้ยได้นะครับ
นี่
มีปัญหาอะไรสอบถามได้เลย
นี่เราต้อง คือเราต้องดูสองจอใช่ไหมมันถึงจะขึ้นขึ้นให้เห็นว่าใครเข้ามาดูหรืออะไร
อ่าใช่ถ้ายุ้ยมีมือถือเครื่องหนึ่งก็จะเห็น แต่ของป๊อปอะใช้มือถือดูแล้วก็ใช้คอมในการไลฟ์ พิมพ์พิมพ์ปัญหามาได้นะครับ ถ้าเกิดอยากสงสัยตรงไหนอะไรเกี่ยวกับข่าวสาร หรือการใช้งาน สอบถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ช่วยกันตอบให้
นี่มีข่าวมาสำหรับเน็ตมือถือ ในช่วงโควิดเห็นบอกว่ารัฐบาลเขาจะให้เน็ตฟรีตั้งสิบปี
เน็ตฟรีสิบกิก
เริ่มวันที่สิบไหมสิบเมษา
อ๋อเออ
ใช่
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองลองแชร์ภาพให้ดูก็ได้ว่า ประกาศมาช่องทางไหน
อันนี้คือได้ฟรีทุกเครือข่ายใช่ไหม
ที่อ่านมา มันหนึ่งหนึ่งเบอร์กับหนึ่งโอเปอเรเตอร์หนึ่งบัตรประชาชนนะ
ก็ได้ทุกเครือข่ายแหละ
ก็เท่ากับว่าเท่ากับว่าสมมุติว่าหนึ่งบัตรประชาชนแล้วเรามีหลายเบอร์ได้ไหมหรือว่าได้ทุกเบอร์เลยหรือว่าได้เบอร์เดียว
ไม่แน่ใจตั้มลองเอา เอาข้อมูลให้ดูหน่อย ชื่อใหญ่ครับ สวัสดีครับคุณใหญ่ครับ
สวัสดีค่ะ
มีเข้ามาแล้วนะฮะ ตอนนี้มีคนดูเข้ามาแล้ว สอบถามได้นะครับ หรืออยากจะพูดคุยเป็นการส่วนตัวอะไรสอบถามได้เลย พูดคุยได้เลย เดี๋ยวจะให้มอบหน้าที่ให้อุ๋มกับยุ้ยเป็นคน standby ในการตอบคำถาม
จ้าโยนเก่งจ้า
<laughs>
ถามได้ ถามได้นะคะสำหรับกับคำถามที่
ถามได้ตอบได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง <laughs>
ปัญหาการใช้งานเครื่อง ยังพอได้แต่ถ้าเกิดการซ่อมเครื่องอันนี้ ไม่ได้แล้วนะคะ
เราคิดว่าปัญหา
อ่า นี่มาแล้วหนึ่ง
อันนี้คืออ่า
ในสิบกิก ขั้นตอนง่ายๆ ลงทะเบียนการรับสิทธิ์มีอะไรบ้าง อันนี้แหล่งข่าวเราก็เอามาจาก ไทยรัฐนะครับ
White Balance
นี่ไง ที่เขาบอกกดดอกจันหนึ่งเจ็ดศูนย์ดอกจันตามด้วยหมายเลขบัตรประชาชนสี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ซึ่งตรงนี้เขาได้บอกว่าเน็ตสิบกิกะไบต์เป็นผู้ใช้งานเน็ตไม่เกินสิบกิกะไบต์อยู่แล้ว ถ้าใครใช้เน็ตที่ไม่ลด speed และไม่จำกัดความเร็ว
ก็จะไม่ได้
นั่นหมายความว่าไม่ได้
อืม
ส่วนใครที่
แล้วคนที่มีแพ็กเกจมากกว่าสิบกิกก็จะไม่ได้เหมือนกันถูกไหม
อันนี้มันเป็นสิบกิกะไบต์ เพราะฉะนั้นถ้าเน็ตเน็ตใครมากกว่าสิบกิกะไบต์คนนั้นก็จะไม่ได้ แล้วก็แต่เรื่องความเร็วเขาไม่ได้ระบุไว้นะ ในแหล่งข่าวว่าว่าต้องเป็นความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่
ก็คือมันเป็นจำนวนที่เราสามารถใช้งานได้ถูกไหม
ใช่
เราสามารถใช้งานได้สิบกิกแต่ถ้าเกิดว่าในแพ็กเกจของเราได้สิบห้ากิกยี่สิบกิกก็จะไม่ได้ไม่ได้อ่าสิทธิประโยชน์ตัวนี้
ยุ้ยคุณใหญ่ถามมาว่า เอ ห้าสิบ อัปเดต Android สิบ ได้เมื่อไหร่
เอ ห้าสิบ เอ ห้าสิบ ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีตัวตัวอัปเดตตัวใหม่มานะคะ จะมีเป็น เอ ห้า ตอนนี้ ห้าสิบ เอส เป็นตัวสิบแล้ว แต่ว่า เอ ห้าสิบ น่าจะรอ คิดว่าไม่เกินสักเดือนสองเดือนเนี้ยค่ะ เดี๋ยวก็อัพได้แหละ
อืมช่วงนี้ก็อดใจรอกันก่อนนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบ <laughs> แล้วถ้าเกิดมีขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทางไลฟ์อีกเหมือนเดิม เพราะว่าตอนนี้ซอฟต์แวร์ก็จะทยอยปล่อย แต่ถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมาแล้วอะยุ้ย ถ้าสมมุตินะ มันเด้งขึ้นมาก่อนที่ศูนย์เราจะเปิดอะ จะให้ลูกค้าแนะนำอัพยังไงดี เพราะว่าที่ผ่านมาลูกค้าอัพกันแล้วจะเจอบั๊ก
คือถ้าจะให้ชัวร์ที่สุดเลยตอนนี้ถ้าลูกค้าสะดวกไปที่ศูนย์บริการที่เป็นศูนย์ซ่อมอ่ะสามารถไปออฟอ่าไปอัพได้ แต่ว่าคือมันจะมีข้อเสียตรงที่มันข้อมูลเราอ่ะจะหายเราต้องสำรองข้อมูลไปก่อน แต่ว่าลูกค้าคือบางคนอ่ะจะจะไม่ค่อยคือไม่โอเคตรงที่ข้อมูลมันหายเนี่ยแหละ ก็ทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องอัพผ่าน Wi-Fi ซึ่ง Wi-Fi ต้องแรงแล้วก็เสถียรแต่อันเนี้ยเราไม่สามารถรู้ได้ไงว่า Wi-Fi มันเสถียรไหมมันจะหลุดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยอัพอัพอยู่หลุดอันเนี้ยจะก็จะมีปัญหาขึ้นมาแน่นอน จริงๆก็อยากให้รอก่อน
ที่ผ่าน ที่ผ่านมา Android สิบ จาก Android เก้า ไป Android สิบ ไฟล์ค่อนข้างใหญ่ไหม
ไฟล์ใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวกับการแจ้งเตือนใน ไลน์ อันเนี้ยอัพจากเก้าเป็นสิบเนี่ยเจอทุกรุ่นเลยก็คือ ไลน์ ไม่แจ้งเตือนแล้วก็โทร ไลน์ ไม่ติดโทรติดแต่ว่าไม่มีให้รับไม่ขึ้น pop-up ให้เรารับอ่ะอันเนี้ยเจอทุกรุ่นเลยเวลาอัพจากเก้าเป็นสิบนะ
อื ม คุณใหญ่พิมพ์มาว่า ขอมขอเอ่อคือคืออะไรครับคุณใหญ่ขอมขอผมผมอะไร ก็เอาเป็นว่าแนะนำถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมาแล้ว สมมตินะ หลังจากจบคลิปนี้ไปหรือยังไงเนี่ย แล้วมันเด้งขึ้นมาให้อัพ ถ้าอดใจรอได้ รอเจ้าหน้าที่ดีกว่า รอศูนย์บริการเปิดก่อน หรือตอนนี้ตอนนี้มันมีช็อปไหนบ้างนะที่ยังเปิดให้บริการอัปเดตซอฟต์แวร์ได้อยู่บ้าง นอกจากศูนย์ service
ถ้าในกรุงเทพปริมณฑลไม่น่าจะมีแล้วน่าจะปิดหมดเลย
อืม
จะมีก็ต่างต่างจังหวัดบางจังหวัดอะที่เขายังเขายังไม่มีปัญหาเรื่องโควิดนะน่าจะสระบุรีอะรู้สึกว่าจะเปิด
ก็ต้องตอนนี้ต่างจังหวัด อืม
เกือบทั่วประเทศแล้วค่ะตอนนี้ปิดหมดเลย
อันนี้คุณคุณใหญ่อยู่แถวไหนครับ อยู่แถวนนท์หรือต่างจังหวัดครับผม กดผิดคุณใหญ่บอกกดผิด ขอมฟคุณใหญ่อยู่นนท์หรืออยู่ในโซนต่างจังหวัดหรืออยู่แถวไหนครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็ได้นะ ลองโทรเข้า call center หนึ่งสองแปดสอง เพื่อเช็คกับศูนย์ service บริการ ก็ได้เหมือนกัน หนึ่งสองแปดสอง call center แล้วมีช่องทางไหนได้บ้างยุ้ยที่สามารถติดต่อได้ นอกจากหนึ่งสองแปดสอง
มันก็หนึ่งสองแปดสองอะมันจะมีมันจะมีบริการในนั้นอะหลายอย่างนะมันจะมีแบบรีโมท เพื่อแก้ไขตัวเครื่องด้วยเราโทรผ่านหนึ่งสองแปดสองให้เจ้าหน้าที่เขาติดต่อให้อะว่าให้ถ้าเครื่องเรามีปัญหาให้ รีโมทเข้ามาที่ตัวเครื่องเพื่อเพื่อแก้ไขปัญหาให้อะไรอย่างเงี้ยทำได้
ชลบุรีคุณใหญ่บอกอยู่ชลบุรี
จริงๆหนึ่งสองแปดสองอะสะดวกสุดแล้ว
คุณใหญ่ติดต่อหนึ่งสองแปดสองได้เลยนะ เช็คเช็คช็อปก่อนว่ามีบางสาขาไหมที่ปิดหรือยัง ถ้ามันเด้งขึ้นมาให้อัปเดตแล้วนะครับ อย่าเพิ่งไปอัพเอง แต่ถ้าเกิดมันยังไม่เด้งอ่ะอดใจรอก่อน เพราะว่าตอนนี้ทาง Samsung ก็พยายามไล่ไล่ปล่อยให้อัพเวอร์ชัน Android อยู่ อ่ามีเรื่องอื่นไหมครับ มีสงสัยตรงไหนไหม เพราะว่า น่าจะหลายคนน่าจะ มีปัญหาแต่ไม่สามารถเดินทางมาที่ช็อปได้ เพราะพวกเราโดนปิด ให้บริการกันอยู่
จริงๆปัญหาช่วงนี้ที่เจอบ่อยๆก็ไม่น่าจะมีอย่างอื่นนะนอกจากไลน์อ่ะ จะเจอลูกค้ามีปัญหากันทุกวันเลย ส่วนใหญ่ก็ไม่แจ้งเตือนโทรแล้วรับไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าก็จะมีคลิป ที่ที่ทำวิธีการแก้ไขไว้ให้ดูแล้ว
คุณใหญ่ครับ ถ้าเจอคลิปปัญหาเรื่องไลน์ไม่ดัง อย่าลืมเข้าไปดูในช่องของเรานะครับ เราทำคลิปไว้ให้แล้ว ดูตรงสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ทิ้งไว้เลย เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามให้อีก เพราะตอนนี้ทุกวันนี้เราก็พยายามไล่ตอบทุกคลิปเลย ช่วยกันตอบกันอยู่ เผื่อว่ามีปัญหาจะได้แบบเรียนรู้กันทำงานไปด้วยกัน แล้วมีอะไรอัปเดตกันอีกไหม นอกจาก เอ ห้าสิบ แล้วที่ยังไม่มีแจ้งเข้ามา ของยุ้ยมีอะไรมาใหม่ไหมตอนนี้ ซอฟต์แวร์
ตอนนี้ซอฟต์แวร์ก็มีมีอัปเดตเป็นที่เป็นเวอร์ชันสิบก็มีหลายรุ่นนะคะรุ่นใหม่ๆอะส่วนใหญ่ก็จะรุ่นปีสองพันสิบเก้าอ่ะส่วนใหญ่ก็จะอัปเป็นสิบหมดเลยแต่ว่า ถ้าถ้าอันไหนตอนนี้มี มัน จะมีบางรุ่นอ่ะที่ที่ อัปได้แล้วหรือว่า มันจะมี อย่าง เอ ห้าสิบ สามสิบเนี่ยสามสิบเนี่ยรู้สึกว่าจะยังเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นตัวซีรีส์ที่มีมี S อ่ะ อันนั้นอ่ะจะอัพได้หมดแหละ
ได้หมด คุณใหญ่บอกว่าแบตไหลครับ เอ ห้าสิบ แบตไหล
แบตไหลหมายถึงว่าแบตหมดเร็วใช้งานแล้วหมดเร็วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรอคุณใหญ่ตอบมาว่าแบตหมดเร็ว คำว่าแบตไหลนี่คือ ภายในหนึ่งชั่วโมง ลด ลดมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับ เดี๋ยวรอคุณใหญ่ตอบมาก่อนแล้วเจอเมื่อยังยุ้ยที่ผ่านๆมาก่อนช็อปเราปิดมีมีมั้งไหม ที่แบบว่า เอ ห้าสิบ มีปัญหาเรื่องแบตอะไรพวกนี้
เอ ห้าสิบ จริงๆตระกูล A เอ สามสิบ เอ ห้าสิบ ยี่สิบ ที่ที่ออกมาปีที่แล้วอะปัญหาไม่ค่อยมีนะ
คุณใหญ่บอกว่าใช่แสดงว่าประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี้ยอาจจะลดมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
ใช้งานแอปพลิเคชันอะไรเยอะไหมคะหรือว่ามีแอปอะไรที่เปิดเอาไว้แล้วไม่ได้ไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ปิดไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆ
เรามีวิธีเช็คไหม
จริงๆมันไม่ไม่ ตัว อันเนี้ยมันไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบตหมดเร็วอะยังไม่เคยเจอนะ
ลองเข้าไปดูที่ตัวตั้งค่านะ
น่าจะเป็น
ตัวตั้งค่า
ในตั้งค่าการดูแลอุปกรณ์อะ
คุณใหญ่ลองดูตัวที่ตั้งค่านะครับตั้งค่าของมือถือแล้วลองดูการดูแลอุปกรณ์ ของมือถือ ดูว่าในเรื่องของแบตเตอรี่อ่ะมันมีแอปอะไรหรือเปล่าที่ใช้งานกินแบตอยู่ตลอดเวลา มันอาจจะทำให้แบตหมดไวได้ แต่ที่แต่จริงๆเราก็ยังไม่เคยเจอนะเรื่องตระกูล เอ ห้าสิบ เอ สามสิบ ที่ผ่านๆมา
ตระกูลใช่ A ตระกูล A ที่ออกมาทั้งหมดอะ ไม่ไม่เคยเจอไม่เคยเจอปัญหาเรื่องแบตเตอรี่หมดเร็วหรือว่าปัญหามีมาน้อยมากเลยนะไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาพวกแอปพลิเคชันมากกว่า
อืม ก็มีอยู่สองอย่างถ้าเช็คตรงตัวการดูแลอุปกรณ์แล้วไม่มีปัญหา ลองไล่เช็คแอป ต้องบอกก่อนนะครับว่าแอปบางตัวมันแฝงมากับมาแวร์ มันจะทำงานกินแบตอยู่เรื่อยๆแล้วก็ทำงานอยู่ตลอดเวลา ถ้าตัวเครื่องของคุณใหญ่ รู้สึกว่าหน้าตามัน เปลี่ยนเปลี่ยนไปหรือมี pop-up มีอะไรที่มันแปลกๆเด้งขึ้นมาเนี่ยลองลองอ๋อมี YouTube กับ Facebook ที่ใช้อยู่เป็นประจำ ถ้าอย่างนั้นไม่น่า ถ้าอย่างนั้นแล้วแอปอื่น อย่างเช่นแอป แอปอะไรนะแอปทำความสะอาดโหลดได้โหลดมาไหมครับ พวกอะไรนะ Clear Master อะไรพวกนั้นเหรอ
ใช่ก็พวก Doctor Battery Clean Master พวกอะไรที่มันเป็นพวกดูแลรักษาอุปกรณ์ที่มันเสริมมาที่ไม่ใช่ของตัวเครื่องอ่ะแล้วก็สแกนไวรัสต่างๆจริงๆ
ลองไล่เช็คดู
แบตไหลเนี่ยหมายถึงว่าวันหนึ่งเนี่ยชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ได้ทั้งวันไหมหรือว่าวันหนึ่งสองครั้งก็ยังถือว่าใช้งานได้ปกตินะ
วันหนึ่งวันหนึ่งชาร์จประมาณกี่รอบครับคุณใหญ่ครับ No
No น่าจะหมายถึงว่าไม่มีแอปพวกนั้น
ไม่มีแอปพวกนี้ อืม ถ้างั้นลองลองติดต่อ แนะนำนะครับ คุณใหญ่ลองติดต่อเข้าศูนย์ service ให้ช่างเทคนิคอ่ะเขาเช็คตัวแบตเตอรี่ แบบว่าละเอียดเลย เพราะว่าเท่าที่รู้มาศูนย์ service เขาจะบอกได้เลยว่า แบตเราเสื่อมหรือไม่เสื่อม แล้วก็มีการชาร์จไฟเนี่ย สายชาร์จแท้สายชาร์จ โอ้วันละสามครั้งเลยเหรอ แนะนำลองเข้าศูนย์ดีกว่าครับ เข้าศูนย์ service ดูลองเช็คดูว่ามันมันมีปัญหาอะไรเรื่องเกี่ยวกับพวกแบตเตอรี่หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้นานๆแบตอาจจะหมดไว หรือเครื่องอาจจะชาร์จไฟไม่เข้าได้ เดี๋ยวจะมีปัญหา
จริงๆถ้าวันละสามครั้งก็ถือว่าผิดปกติอะค่ะก็น่าจะหมดเร็ว น่าจะมีปัญหาที่
อันนี้ผิดปกติละ
อืม ก็จริงๆอยากให้ก่อนที่จะเข้าไปศูนย์ก็แนะนำให้ให้ลูกค้าเก็บข้อมูลไว้ก่อนเพราะว่ามันอาจจะมีแอปหรือว่ามี malware มีอะไรที่มันฝังอยู่ในตัวเครื่องอะค่ะก็เก็บข้อมูลไว้เขาอาจจะต้องทำการล้างเครื่องก่อน
ก็ตอนนี้ทางแอปนะครับ ต้องต้องแจ้งคุณใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเราจะกลับมาไลฟ์ใหม่ ขอเวลาแป๊บเดียวเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวแอป Zoom อ่ะ ถ้าแชร์ลงใน YouTube ไลฟ์สดเนี่ย มันจะได้อยู่ที่ สี่สิบ นาที ตอนนี้มันจะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมากันใหม่แป๊บหนึ่ง รอกันก่อนนะ เดี๋ยวผมกลับมาตอบคำถามใหม่นะครับ